ก็คือไม่รู้ว่าควรจะใช้กลยุทธ์อะไรในการขายบ้านนั่นเองนะคะ กลยุทธ์ในการขายบ้านเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเลยนะคะ เราจะเลือกในเรื่องของกลยุทธ์เกี่ยวกับราคาหรือในเรื่องของ การทำโฆษณาต่างๆอะไรแบบนี้แล้วแต่เราเลยเนาะแต่เรามีกลยุทธ์หนึ่งที่อยากจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ในการตั้งราคาขายบ้านให้ขายเร็วนั่นเองนะคะ วิธีการนะในการตั้งราคาขายบ้านให้ขายเร็วนะคะ ก็คือข้อที่1ค่ะ ตั้งราคาให้ดึงดูดความสนใจ ตั้งราคายังไงให้มันดึงดูดความสนใจนะคะ เราสังเกตเห็นไหมคะ เวลาเราไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย ถ้ากรณีที่ มันราคาเนี่ยสมมุติว่า30 บาท30 บาทเนี่ยเราก็อาจจะชั่งใจนิดนึง แต่ถ้าเราบอกว่าราคา29 บาทล่ะ วิ่งเข้าใส่เลยนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอะไรว่ามัน20 บาท มัน20 กว่าบาทเองนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย29 บาทกับ30 บาทเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะ ต่างกันแค่บาทเดียวนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการตั้งราคาอย่างหนึ่งนะคะ เราอาจจะตั้งราคาขายบ้าน คือจริงๆบ้านเราเนี่ยอาจจะราคา2 ล้าน แต่เราอาจจะตั้งอยู่ที่ราคา 1.99 1,990,000 ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าทำให้มันดูราคาน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ส่วนกลยุทธ์ที่2ในการตั้งราคานะคะ ก็คือใช้กลยุทธ์ราคาขั้นต่ำนะคะ การตั้งราคาขั้นต่ำเนี่ยเพื่อกระตุ้นการแข่งขันจากผู้ซื้อหลายรายอาจช่วยให้คุณบ้านของคุณเนี่ยอาจช่วยให้ขายบ้านของคุณได้ในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของกลยุทธ์ราคาก็อาจจะเสนอโปรโมชั่นพิเศษก็ได้นะคะ เป็นส่วนข้อที่3เป็นการเสนอสิ่งจูงใจในการ หรืออาจจะในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยก็คืออาจจะฟรีโอนอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยฟรีโอนนะคะฟรีดาวอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะมีการแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนก็ได้นะคะ เช่นแถมแอร์แถมเฟอร์นิเจอร์บางอย่างนะคะ จะช่วยในเรื่องของการปิดการขายให้เร็วมากขึ้นนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายในเรื่องของกลยุทธ์ ทางการตั้งราคาก็คือการอัปเดตและปรับราคาให้เหมาะสมนั่นเองนะคะ หากบ้านของคุณเนี่ยเริ่ม ตึงอันนี้คือประกาศขายนานแล้วทำไมยังขายไม่ได้เนาะคนก็ยังไม่มีมาสนใจเลยนะคะใช้เวลาหลายเดือนมากเลยอาจจะพิจารณาในเรื่องของการปรับราคาให้ลดลงกับสภาวะตลาดก็ได้นะคะ อย่างช่วงนี้อาจจะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะปลายปีเขาบอกว่าธนาคารไม่ค่อยปล่อยเนี่ยอาจจะลดราคาลงมาหน่อยนะช่วยให้ขายเร็วได้ยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการขายเพื่อให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของราคาค่ะ ถ้าสนใจในเรื่องของการซื้อบ้านขายบ้านติดปัญหาอะไรเนี่ยสามารถที่จะสอบถามข้อมูลมาได้นะคะ ที่ คอมเมนต์หรือจากทักแชทมาก็ได้นะคะ ครูไหมพร้อมยินดีให้คำแนะนำค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ